สวัสดีเจ้าง่ายๆเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้เราจะมาทำการบดบดกาแฟนะเจ้า แล้วกลับมาชงกาแฟที่เราคั่วไปในคลิปก่อนนั่นนะเจ้า มันจะเป็นสีแดงกับสีดำ เอ๊ะ เอาเนอะสีแดงกับสีเหลือง เป็นกาแฟ แล้วเราก็จะมาชิมดูความแตกต่างของมันว่าระหว่างกาแฟสีแดงกับสีเหลืองว่ารสชาติมันแตกต่างกันจะใดนะเจ้า เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะเจ้า จะมาอู้กันฟังนะเจ้าหลังจากที่เราชิมเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้เราก็จะทำการบดกาแฟเจ้านี่คือเครื่องบดกาแฟของเรา เครื่องแบบ อัตโนมือหรือว่าเครื่องแบบมือหมุนนะจ๊ะเราก็จะใส่ประมาณ หนึ่งช้อนครึ่ง นี่คือกาแฟที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งช้อนครึ่งนะจ๊ะแล้วเราก็จะ มาบดกัน กินกาแฟฮ้อนๆตอนที่อากาศเย็นๆนี่โอ้โหมันอุ่นดีขนาดเลยจ้ะ แล้วเราก็จะบดนะจ้าบดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปชงนะเจ้า เราไปดู ไปรอรอดูกันนะเจ้าว่ารสชาติมันแตกต่างกันขนาดหรือว่าแตกต่างกันประมาณไหนนะเจ้าจะขมหรือว่าบ่ขมนะเจ้ารอดูด้วยเจ้า นี่เจ้าน้ำกาแฟเริ่มไหลลงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ชิมแล้วเจ้า อาที่ชงอยู่ตรงนี้ตอนนี้คือสีแดงนะเจ้าเป็นเม็ดกาแฟสีแดงที่เราชง เดี๋ยวต่อไปเสร็จแล้วเราจะชงสีเหลืองต่อเจ้า ต่อไปเราจะชงเม็ดสีเหลือง ก็ใส่
ใส่ประมาณสองช้อน เท่ากัน ก็ใส่สองใส่สองช้อนเท่ากันเลยเจ้า ก็หมุนหมุนเหมือนเดิม
นี่เจ้าได้แล้วกาแฟตีเฮาชง นี่คือกาแฟเม็ดสีแดงนะเจ้าเดี๋ยวเราจะชิมดูว่าเม็ดสีแดงรสชาติเป็นแบบไหนแล้วก็จะมา มาเปรียบเทียบกับเม็ดสีเหลืองนะเจ้าเพราะว่าสงสัยว่าทำไมมันต้องมีสองเม็ดแต่ว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันอาราบิก้าเหมือนกันเจ้า ตอนนี้มันยังร้อนๆอยู่ สีแดงนี่แบบว่ารสชาติมัน มันเหมือนโอเลี้ยงเลยอะ มันอร่อยอะ อร่อยแบบไม่ขมมากนะเจ้า เพราะว่าเราเราคั่วแบบว่าคั่วแบบกลางนะเจ้าบ่ได้คั่วดำมาก ถ้าถ้ายิ่งดำก็ยิ่งขมเจ้านี่เราคั่วแบบกลางๆไม่ดำมาก รสชาติมันเลยเอาดูดูแล้วเหมือนกับโอเลี้ยง แต่ว่าอร่อยอร่อยกว่ากาแฟที่เราชงกินอีก แบบนี้อร่อยที่สุดเลยเจ้าแบบได้ได้รสชาติกาแฟเต็มๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชิมสี สีเหลืองกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะชิมสีเหลืองเราจะต้องกินน้ำเปล่าลงไปก่อน ต้องกินน้ำเปล่าลงไปก่อนนะเจ้า แล้วเราก็จะมาชิมสีเหลือง เดี๋ยวเราจะไปชิมสีเหลืองกัน มาแล้ว ต่อไปเป็นเม็ดสีเหลืองเจ้า เป็นกาแฟเม็ดสีเหลือง แต่ดูแล้วสีเหลืองน่าจะเข้มนะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ชิมดูเม็ดสีเหลืองก่อน อืม สีเหลืองขมกว่าสีดำเจ้า สีเหลืองมันขมกว่า อืม มันแตกต่างกันจริงๆเจ้า สี สีแดงค่ะ มันจะเหมือนกับโอเลี้ยงเลย มันบักขมเยอะ แต่ว่าสีเหลืองอ่ะ มันขม ขม ขมมากกว่าสีดำ อืม ก็มันแตกต่างกันเจ้า ว่าสีแดงระหว่างสีแดงกับสีเหลืองคือ สีเหลืองอ่ะ มันจะขมกว่าสีดำ ทั้งๆที่แบบว่าเวลาคั่วนี่เราใช้เวลาเท่ากันเจ้า แล้วก็เอาตักใส่เครื่องบด ก็หนึ่งช้อนครึ่งเหมือนกัน เท่าๆกันนะเจ้า แต่ว่าทีนี้ก็แล้วแต่คนชอบ ถ้าคนชอบขมนะ ชอบรสชาติกาแฟที่แบบขมมากๆนี่ลอง ลองดูสีเหลืองนะเจ้า แต่คิดว่าสีเหลืองน่าจะหายากนะเจ้า มันมีน้อย แต่ถ้าคนที่แบบว่าชอบแบบขมแบบปานกลางไม่ขมมากเหมือนโอเลี้ยงเลยเนี่ยจะเป็นสีแดงเจ้า แต่ว่า กลิ่นนี่คือหอมเหมือนกันเลยเจ้า กลิ่นหอมพอๆกันนะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้เป็นได้ของเจ้าสำหรับการชิมกาแฟ เม็ดสีแดงสีเหลืองนะเจ้า ความแตกต่างของมันก็คือสีเหลืองอาจจะขมกว่านะเจ้า สีแดงนี่ขมน้อยลงมาน้อยหนึ่งเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้ ง่ายๆก็เสนอเพียงเท่านี้แล้วเจ้า สำหรับวันนี้ง่ายๆลาก่อนแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามง่ายๆด้วยนะเจ้า เพื่อดูคลิปต่อๆไปของง่ายๆนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย